จบกันไปแล้วสำหรับ Apple Event สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มาในชื่อ California Streaming ในงานนี้ก็เป็นไปตามข่าวลือจริงๆนะคะ มีการเปิดตัว iPhone 13 รวมไปถึง Apple Watch Series เจ็ด โอ้โหว้าวมากๆเลย เดี๋ยวในคลิปนี้ซีจะทำสรุปให้ละเอียดละเอียดรวมไปถึงเปรียบเทียบไปดูด้วยว่าใครที่อยากจะซื้อหรือไม่ซื้อ ซื้อรุ่นไหนดีนะเนี่ย
จบไปแล้วนะคะกับ Apple Event เมื่อคืนนี้บอกตรงๆเลยว่าตรงกับข่าวลือบ้างไม่ตรงบ้าง มาดูกันดีกว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก่อนจะพูดถึง iPhone น่ะ ต้องมาดูขุมพลังชิปเซ็ตตัวใหม่ที่เป็นพระเอกของงานนี้ก็คือ เอ สิบห้า Bionic ใช้สถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร แรงขึ้นเร็วขึ้น เคลมไว้เลยค่ะ แรงกว่าคู่แข่งถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชิป จี พี ยู สี่ Core เคลมว่าเร็วกว่าคู่แข่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมวลผลดีขึ้น เรียกว่าลื่นหัวแตกกันเลยค่ะ ชิป เอ สิบห้า Bionic เนี่ยจะไปอยู่ใน iPhone 13 ทุกรุ่นค่ะ iPhone 13 และ iPhone 13 mini จะมา ห้า สีสุดปังปุริเย่นั่นก็คือ Product Red Blue Pink Midnight และก็ Starlight ใครรอสีชมพูไม่ผิดหวังใช่ปะ จอเป็น Ceramic Shield ทน อึดแกร่งกว่ากระจกไหนๆบนสมาร์ทโฟน ซึ่งขนาดหน้าจอ สิบสาม mini อยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้ว น่ารักน่าเอ็นดู ส่วน iPhone 13 จอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ขอบมันจะแบนๆ และเขาบอกทน รวมไปถึงแบตอึดขึ้น ใช้ได้นานกว่ารุ่นก่อนถึง หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง บน iPhone 13 mini และนานขึ้นกว่า สองจุดห้า ชั่วโมง บน iPhone 13 เรียกว่าเป็น all day battery life เลยแหละค่ะ มาพร้อมกับ Smart Data Mode ในการประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วย เร็วแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จอก็สว่างขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แปดร้อย nits ค่ะ สีดำดำสนิท เล่นเกมก็จะลื่นกราฟิกก็จะสวย มาส่องที่ตัวกล้อง กล้องทะแยงมุม สี่สิบห้า องศา เป็น Dual Camera System กล้องเขาเป็น Wide สิบสอง ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นเลยค่ะ ป้องกันการสั่นไหวแบบ Optical ที่ใช้การปรับตำแหน่งเซ็นเซอร์ กล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล ภาพกลางคืน ส่วนที่มืด Noise ก็จะลดลง เผยให้เห็นรายละเอียดเยอะขึ้น ก็รับแสงได้มากขึ้นด้วย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ใช่ตากล้องมืออาชีพ แชะถ่ายอย่างมือโปรได้ แค่ใช้นิ้วกดๆเข้าไปโหมดกลางคืน รู้ว่าเมื่อไหร่ที่อยู่ในสภาวะแสงน้อยด้วยตัวเอง และมันก็จะปรับกล้องอัตโนมัติให้ได้ภาพสว่างชัดเจนสีเต็มอิ่ม มาส่องที่โหมดการถ่ายภาพบุคคลค่ะ ก็จะเบลอฉากหลังดูแล้วไม่โป๊ะ โดยจะโฟกัสตัวแบบให้นางแบบดูโดดเด่น เอช ดี อาร์ อัจฉริยะ สี่ จะสามารถแยกแยะบุคคลในภาพได้สูงสุด สี่ คน และปรับคอนทราสต์แสง โทนผิวของแต่ละคนที่ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมาะสมเลย ไม่แย่งซีนกันค่ะ ดูดีทุกคนซีว่าตัวกล้อง Ultra Wide เนี่ยดูแล้วจะให้คุณภาพภาพในมุมมองที่กว้างขึ้น ถ้าเราอยู่ใกล้สิ่งที่ถ่ายแค่ไหนก็ไม่ต้องเดินถอยไปไกลๆค่ะ เก็บภาพที่อยู่ตรงหน้าได้กว้างขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่ซีชอบคือในรอบนี้การถ่ายวิดีโอเนี่ยมันมีการโชว์ Cinematic Mode ที่จะไม่เห็นมุมมองในการเล่า Storytelling ด้วยมือถือเครื่องเล็กๆ เทคนิคนี้เรียกว่าการโฟกัสแบบ rack ซึ่งเป็นการสลับจุดโฟกัสจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้ เวลามีสิ่งที่น่าสนใจเข้ามาในฉากเนี่ยมันก็จะสลับโฟกัสไปสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ตามอัตโนมัติที่เราอยากกด ปรับความเบลอหลัง เปลี่ยนโฟกัสหลังถ่ายเสร็จก็ทำได้ด้วยการแตะและปัดที่จอค่ะ อยากบอกว่ากล้องหน้าก็ปังกว่าเดิมนะ ถูกใจสายเซลฟี่ ระบบกล้องเป็นแบบ True Depth ยกคุณสมบัติกล้องหลังมาหมด ทั้งเซลฟี่โหมดกลางคืน โหมดถ่ายภาพบุคคล โหมดภาพยนตร์มาเพียบ iPhone 13 mini ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าเทียบกับ iPhone สิบสอง mini ก็ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท iPhone 13 เฉยๆ จะราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เทียบกับ iPhone สิบสอง เริ่มอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ความจุเนาะ iPhone 13 เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก ต่างจากรุ่น iPhone สิบสอง ก่อนหน้า ซึ่งเริ่มที่ หกสิบสี่ กิก และไปสูงสุดแค่ สองร้อยห้าสิบหก กิก เท่านั้นค่ะ คราวนี้สิพาไปดูรุ่น Pro กันบ้างดีกว่า มี สอง รุ่นเหมือนเดิมแหละ คือ iPhone 13 Pro แล้วก็ สิบสาม Pro Max ขนาดหน้าจอ สิบสาม Pro อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ส่วนรุ่นใหญ่อยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว รอยบากเขาเล็กลงตามข่าวเลยจริงๆ เรียกได้ว่าเต็มไม้เต็มมือเต็มจอกันนะ ชิป จี พี ยู ดีกว่ารุ่น สิบสาม ปกติ ตัวนี้เป็น จี พี ยู ห้า core รุ่นธรรมดาใช้ สี่ core ค่ะ ด้านของกล้องรุ่น Pro ให้มาหมด สาม กล้องเหมือนเดิม ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล วางตำแหน่งเดิมเหมือนรุ่นก่อนๆ กล้อง Ultra Wide ก็ เอฟ หนึ่งจุดแปด ส่วนกล้อง Telephoto เอฟ สองจุดแปด ทำงานกับ เอ สิบห้า Bionic รับแสงเก็บแสงจะดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะที่แสงน้อย ในรุ่นนี้ iPhone ขยายแล้วนะคะว่าสามารถถ่าย macro ได้แล้ว โฟกัสได้ในระยะเพียงแค่ สอง เซน เอาไว้ถ่ายดอกไม้หรือถ่ายอะไรใกล้ๆก็จะทำได้เลยนอกจากภาพนิ่งแล้วยังวิดีโอ macro ได้ด้วยนะเออ ส่วนวิดีโอรุ่น Pro ก็จะเจ๋งกว่า เขาว่าเป็นกล้องแบบ end to end ถ่ายงานได้จบ แถมถ่ายไฟล์ดิบเป็น ProRes Dolby Vision เอช ดี อาร์ ได้ถึงขั้นเป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per second เลยค่ะ อันเนี้ยคนที่ทำงาน production ร้องกรี๊ดกันเลยค่ะส่วนหน้าจอปรับใหม่หมดนะ เป็นจอภาพ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ พร้อมกับ ProMotion ปรับ frame rate ได้ตั้งแต่ สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ที่เราเลือกเล่นด้วย ใช้น้อยก็ปรับไปน้อย ใช้เยอะปรับเยอะ เล่นเกมจัดเต็มก็ Max ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ไปเลยค่ะ รุ่นนี้ความจุตามข่าวลือเต็มที่คือหนึ่งเทราไบต์จุกๆ หลายคนน่าจะชอบสีใหม่ แนะนำสีนี้ค่ะ Sierra Blue เป็นสีฟ้าอ่อนแบบดูหรูๆ Elegant เป็นไงคะ สีนี้โดนใจหลายคนแน่นอนรุ่น Pro ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สิบสาม Pro Max ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ ถ้าซื้อไหว หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทกันปะ คงจะไม่แพงเท่าไหร่สำหรับสาวก iPhone ที่ตั้งตารอคอยกันละค่ะ อย่าลืมนะคะ สีฟ้าค่ะสีฟ้า เขาบอกว่าเขาจะเริ่มสั่งจองแล้วนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน แล้วก็จะวางขายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ กับกลุ่มประเทศออสเตรเลีย แคนาดา จีน เยอรมนี อินเดีย ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร อเมริกา และอีก สามสิบ ประเทศในภูมิภาคอื่นๆด้วย สั่งซื้อล่วงหน้าวันศุกร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม แต่เริ่มวางจำหน่ายในวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะจ๊ะส่วน iOS สิบห้า จะเปิดให้ใช้งานรูปแบบของการอัปเดตซอฟต์แวร์ฟรีๆ ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวซีมาเตือนอีกทีก็ได้
เอาจริงๆนะคะ กระเป๋าตังค์ในมือหลายคนอาจจะเริ่มสั่นแล้วล่ะค่ะ ก็สั่นกันไปอีกสักพักนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้รีบเข้าไทยในตอนนี้ แล้วก็ยังเป็นช่วงเวลาของเครื่องหิ้วค่ะสำหรับ Tier วันค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเอง บางคนบอกว่าโหเพิ่งซื้อ iPhone สิบสอง ยังทำใจไม่ได้เลยอยู่ดีจะให้มาเปลี่ยนเป็น iPhone ตัวใหม่แล้วเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอแล้วกันว่ารู้สึกยังไงบ้าง เชื่อว่าหลายสายจะบอกว่าเปลี่ยนแค่นี้หรอ ยังไม่ค่อยคุ้มซื้อเลยรอรุ่นถัดไปก็แล้วกัน ส่วนใครที่กะจะเปลี่ยน คิดจะเปลี่ยนรุ่นไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวซีจะมาทยอยอ่านทยอยตอบจ้า ได้มาเมื่อไหร่ จะรีบเปิดแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูเลยค่ะ จัดไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องของ ceemeagain นะคะ บ๊ายบายค่ะ เอ๊ะ อย่าลืมดู Apple Watch ด้วย ยังไม่จบไปดูคลิป Apple Watch ต่อด้วย มันมีเปิดตัว Apple Watch